ใน
สวัสดีครับแม่จิ๋ม
ค่ะ
ผมเพื่อนในแอลครับหลานแม่
แม่โกรธนะ
<laughs> นี่คือเจ้าของเสียงเพลงกุหลาบเวียงพิง ถ้าแม่มาถ้าแม่ไม่ร้องเพลงเนี่ย ไม่ได้เลยถ้าแม่ร้องเพลงเนี่ยพี่แม่อาจจะได้อีกสักยี่สิบใบ
แม่ก็เก็บเสียงไว้นะจริงๆเมื่อวานเนี่ยค่ะไม่มีเสียงเลยค่ะไปต้องไปฉีดฉีดยา ค่ะฉีดยา
ฉีดยา
ค่ะวันไหนจะสอนแล้วก็นัดมา
ครับแม่
ไม่ไม่รับเงินแต่แม่จะมาสอนกับลูกให้
ไม่แม่ไม่รับแต่ผมรับครับแม่
ก็ให้ลูกรับไปค่ะให้ลูกรับไป
อ่ะ
เป็นนักดนตรีที่นิสัยดีท่านหนึ่งค่ะเรียกว่าอยู่ในกองดุริยางค์นี่ ได้พึ่งเขากว่าจะมาเป็นนักร้องที่ทุกคนรู้จักเป็นวงจันทร์ไพโรจน์นี่น้องๆช่วยมาทั้งนั้น
ครับเอาอย่างนี้ คุณแม่ต้องถนอมเสียงนะแม่นะ ต้องมันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ในเมื่อแม่ร้องไม่ได้ ผมก็จะให้ พี่ๆของผมทุกคน ร้องให้แม่ฟัง แล้วแม่คอมเมนต์นิดนึงว่าเพลงเป็นยังไงดีไหมครับแม่ครับ
ไม่หรอกต้องนักดนตรี นักร้องอย่างแม่ก็เต้นกับน้องๆร้อง
ไม่เป็นไร
สอนสอนได้แต่เพลงของตัวเอง
เอาเอาคาราโอเกะก็ได้ เอาคาราโอเกะกุหลาบเวียงเอา
ไปหมดแล้วกุหลาบเวียงพิง
เสร็จแล้วแม่ ดนตรีเจ้าของดวง
หมู่เฮาชาวเหนือ
กุหลาบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัด
คือเพลงของนักร้องท่านอื่นนะคะจะพยายามไม่ไม่ไม่ค่อยไปนั่นเพราะว่า วิธีการร้องอะไรเราไม่ไม่ค่อยทราบไม่อย่างกับเพลงของเราเราร้องอย่างนี้เราก็พอรู้บ้าง ไม่ได้เป็นนักร้องที่เก่งยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น
กุหลาบเวียงพิงเอ้ยไม่ใช่ไซโยกแห่งความหลังนะคะ
นั่นนะคือบางเพลงก็ร้องร้องไปแล้วหลงไปเลย
เวียงพิง
ไม่ใช่เวียงจันทร์